เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG เป็นเป้าหมายการพัฒนาเพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล แล้วภาคธุรกิจจะเติบโตควบคู่ไปกับสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนได้อย่างไร ที่ผ่านมาเมื่อพูดถึงธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เรามักจะให้ความสำคัญกับการทำกำไรสูงสุด โดยละเลยต้นทุนทางสังคมและสิ่งแวดล้อมในการดำเนินธุรกิจทำให้เกิดปัญหาตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหามลพิษทางอากาศและทางทะเล โลกร้อน การใช้แรงงานผิดกฎหมาย และการจ้างงานที่ไม่เป็นธรรม ดังนั้นการดำเนินธุรกิจที่ยั่งยืนหรือ Sustainable Business จึงกลายมาเป็นแนวปฏิบัติเพื่อบรรเทาผลกระทบเชิงลบที่เกิดขึ้น และส่งเสริมให้ธุรกิจเติบโตไปพร้อมกับสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนได้ โดยการดำเนินธุรกิจที่ยั่งยืน ครอบคลุมตลอดทั้งห่วงโซ่ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ไปจนถึงปลายน้ำ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็ก กลาง หรือบริษัทขนาดใหญ่ ก็สามารถทำได้ตามตัวอย่างต่อไปนี้ ในส่วนต้นน้ำ ภาคธุรกิจสามารถปรับกระบวนการผลิตให้ยั่งยืน โดยการคัดสรรวัตถุดิบ และใช้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุน และเพิ่มผลกำไรในระยะยาว นอกจากนี้ ภาคการผลิตยังจะต้องให้ความสำคัญกับการจ้างงานที่เป็นธรรม ส่งเสริมให้มีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี ปลอดภัย เพื่อลดต้นทุนทางสังคมที่อาจเกิดขึ้น อาทิ ปัญหาสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ย่ำแย่ของแรงงานและสมาชิกในครอบครัว ในส่วนกลางน้ำ ธุรกิจควรมีการจัดเก็บและการกระจายสินค้าที่มีประสิทธิภาพ โดยวางแผนระบบโลจิสติกส์ เพื่อลดระยะเวลาและต้นทุนการจัดเก็บสินค้า เน้นการใช้พลังงานสะอาดในภาคการขนส่ง สำหรับปลายน้ำ ธุรกิจควรเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่สามารถนำกลับไปใช้ซ้ำ หรือย่อยสลายง่าย ร้านค้าปลีกควรลดการสร้างขยะ ปฏิเสธการให้ถุงพลาสติกโดยไม่จำเป็น โดยสร้างแรงจูงใจผ่านมาตรการส่งเสริมการขาย เพื่อส่งเสริมพฤติกรรม 3R ในผู้บริโภค การดำเนินการตามหลักธุรกิจที่ยั่งยืนนั้น นอกจากจะสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ยังเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจเองด้วย เนื่องจากเป็นการดำเนินงานตามเทรนด์ของตลาด ตอบโจทย์นักลงทุน และยังเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค ซึ่งจะสร้างผลกำไรให้เกิดขึ้นได้ในระยะยาว ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมปรับเปลี่ยน สู่ความยั่งยืนของไทยและโลกเรา